เต อืม มันจะมาเป็นไม้ๆก่อนครับ
จะมาเป็นไม้
ใช้ประสบการณ์ใช่ไหมถึงจะรู้ว่าสุกเหรอ มองเอาเหรอครับ
ประสบการณ์ด้วยแล้วก็มันก็รู้จาก จาก ก่อนมันไม่สุกมันก็จะใสอย่างนี้ใช่ไหมคะพอมันเริ่มสุกมันก็จะ
อ่าฮะ
มันก็จะขุ่นขึ้นขุ่นขึ้น
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วถ้า เราจะให้มันนุ่มก็ประมาณเนี้ยมันโอเคแล้วมันกำลังนุ่มนะคะ
อ๋อถ้านานเกินจะแข็ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าสีมันเข้มขึ้นนั่นแสดงว่ามันมันมันจะแข็งอ่ะ
อ๋อครับ อันนี้คืออาจจะอาจารย์อะ
น้ำอาจาดใช่ค่ะ
อาจารย์ แล้วอีกอันหนึ่งอะน้ำ น้ำหมูสะเต๊ะเหรอ
น้ำจิ้มพริกแกง
อ๋อนี่ครับอันนี้น้ำจิ้มพริกแกง มีสอง แบบนะครับ
คืออันเนี้ยมันสุกแล้วค่ะมันเนี่ย ถ้าเราอยากทานนุ่มๆก็สีประมาณเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
จะนุ่ม